พาคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านมาเบิ่งต้นบักทุเรียน กลับขึ้นมาผมลงไปเมื่อ มกรานะครับ มกราช่วงวันที่ 20 โอ้ย ประทานโทษนะครับ กุมภานะครับ ขออภัยนะฮะ พาไปชมหมากทุเรียนตายแหงแก่นะครับ แค่ไม่กี่วันนะฮะเนี่ย ตอนนี้ก็วันที่ 10 10 11 แล้วเนาะนะครับ บ่มีคนหดน้ำนะครับ ปลูกไว้ข้างบนนู้นนะฮะ ระบบน้ำก็ไปเบิดแล้วนะครับ ระบบน้ำก็เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้เปิดได้ทีละฝั่งนะครับ ผมนำจากตรงนี้มาใช้นะครับ น้ำบาดาลก็เดี๋ยวแดดออกก็ปล่อยลงตรงนี้นะครับ อีกมาเปิดใส่บาง 2-3 มื้อ ส่งแตกยอดนะครับ บักม่วงกะเป็นหน่วยอยู่ปะเตาะไปแตะนะฮะ แสงอาทิตย์นะครับ 3 แผง ดึงน้ำจากเนี่ยชุดซัมเมอร์อยู่ซ้ายมือนะครับ ท่อหน้าหกตรงนั้นนะครับ ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ เป็นมิตซูโรมานะครับ โอเคอยู่นะฮะ ดึงขึ้นไประยะ 100 เมตรนะครับ 100 เมตรก็ได้สบายๆเนาะ แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์สุดโน่นนะครับ เอาไว้ให้งัวนะฮะ เอาน้ำจากสระไว้ให้งัวนะครับ นี่ก็เขาก็ต่อมื้อวานนี่ครับ ซื้อสายมาม้วนหนึ่งนะฮะ ก็ที่จริงเพิ่นเอาชุดซัมเมอร์ดึงขึ้นไปนะครับ แต่ว่าย้านมันเปลืองแฮงหลาย ผมก็ต่อแบบความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับ ต่อแบบง่ายๆที่เราเข้าใจที่เฮาทำได้เนาะ ประมาณนี้ เป็นระบบวนนะครับ เป็นระบบสวิตชิ่ง <laughs> มาจากชุดซัมเมอร์นะครับ ลงไปบาดาล บาดาลแล้วก็วนนะครับ สามารถปรับแล้วก็สลับดึงน้ำได้สองส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำบ่อหรือว่าน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ เพื่อมาลดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะยิงยาวขึ้นไปตรงนู้นก็ได้นะครับ ผมเดินไปตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปล่อยลงอ้อยไปนะครับ เดี๋ยวรดบักม่วงก่อนนะครับ บักทุเรียนไม่ได้โชว์เลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้โชว์เลย อายเลยนะฮะ ตาย น้ำมีก็ตาย ชมบรรยากาศงามๆในสวนก่อนนะครับ พ่อใหญ่ก็นอนเฝ้าอยู่โรงพยาบาลพู้นละ วันนี้เป็นหาเจี๊ยะนะครับ ไปดูแลตั้งแต่เมื่อคืน เจี๊ยะเราไปดูแลว่า เมื่อคืนผมก็ออกมาตั้งแต่บ่าย 3 นะครับ มารดน้ำต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นของขอนแก่นนะครับ ในนี่มีฮอดปลาบึกนะครับ เป็นปลาบึก บึกนิลขาวตะเพียน ใส่ใหญ่อยู่นะครับ เอาหญ้าปีกแมงดามาให้เข่งหนึ่ง เกลี้ยงตับเลยนะครับ หว้าขี้นกนะครับ บักหว้าขี้นกเอามาตั้งแต่กรุงเทพฯนะฮะ ไปส่งลูกค้าก็เจอเม็ดมันนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็เลยเก็บมา มาได้ 5 เม็ดนะครับ ต้นนี้มันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคุณผู้ชม แตกอยู่นะครับ ต้องรดน้ำนะฮะดีๆ ตรงนั้นมันได้ตำแหน่งดีมั้งนะคุณผู้ชม ได้ตำแหน่งสวยมันเลยโต โต จักสิขึ้นให้ผมอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ก็ทรงคืออยู่ จักมันสิขึ้นให้ผมบ่นะครับพี่น้อง เฮ็ดไปแบบ ตามที่เฮามีความรู้ความสามารถนั่นแหละ เป็นลิ้นจี่นะครับ อันนี้ที่จริงน้ำซึมอยู่แต่กับใบเหลืองนะครับ อาจจะเป็นที่ดินนะครับ ดินไม่มีแร่ธาตุ ดินเป็นเหมืองจั่งใดบุนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นยางเขาเพิ่งเอามาลงนะครับ หลายต้นอยู่บนสวนนะครับ ยางนานะครับ เดี๋ยวพอโตหน่อยแล้วก็ล้อม แล้วก็เดี๋ยวจะขายนะครับ ที่ขายให้หมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านคนรวยเข้าไปประดับตกแต่งนะครับ มีคนดูแลนะครับ พอผมก็ยากแต่งัวนะฮะ เปิดน้ำใส่คราวเดียวนะครับ มันก็โป่งยอดแล้วนะครับ 2 มื้อ เปิดได้ 3 มื้อนะครับ ช่วงเป็นเขียวๆ อ้อจ้อขึ้นนะครับ ก่อนนั้นมา อันนี้ก็เป็นที่เด็ดนะครับ รอดอยู่ดอกนะฮะ ต้นละ 50 บาท ผักติ้วใส่ส้มปลาค่อ แกงปลาค่อ อันนี้เป็นหนองแซงนะครับ หนองแซงมะม่วงออกในแนวบ่ส้มนะครับ มันๆ ครับ มะม่วงกับกล้วยนะครับ ยืนพื้นก่อน เดี๋ยวเอากล้วยปรับให้ดินมันเริ่มหลวมแล้วเขายังตัดออกนะฮะ ตัดออกดินมันหลวม ต้นกล้วยมันเน่า ปลากระบ่อนดีครับนะ ทำหัวตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าใครที่ดูอยู่นะครับ บ่ต้องซื้อมาใส่นะฮะ อันนี้ซื้อมาใส่แล้วชุดแรก สองชุดแล้วนะฮะ เอาง่ายๆว่าไม่ผ่านนะครับ บ่ผ่านนะฮะ หัวชุดนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยน วงสวิงดีๆหน่อยนะฮะ ให้เป็นหัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ 20 บาทหนึ่งนะฮะ บางร้านอาจจะ 25 บาท ตัวนี้สามารถมันสวิงได้ มันโยกได้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ปรับ คือตัวเขียวๆเมื่อกี้นี่มันบ่ดิ้นนะครับ ก็เลยสวิงไม่ดี ต่อไว้ไถงัวนะครับ ซึ่งเพิ่นปล่อยน้ำมาอยู่น้ำข้างท่อ ปล่อยออกนะครับ ใส่ต้นมะม่วง เอาไว้งัว เวลางัวมานอนเซาฮ่มมาล่ามอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่หลังคูสระ นี่ก็หนองแซง มะม่วงมันในแนวมันๆ ขึ้นมาจากรอบนา เดี๋ยวสิเอาอยู่ไฮ่ของเจ้านายนะครับ มาอยู่นะครับ เดี๋ยวสิเอากล้วยหอมแล้วก็กล้วยไข่ เอาตระกูลกล้วยหอมนะครับ บัดนี้มาลง ผมมันโอเคแล้วนะครับ เข้าท่าได้ระดับหนึ่งแล้ว น้ำ ระบบน้ำนะ เดี๋ยวกล้วยหอมมาลง ก็ได้กินกับข้าว ทั้งนี้ยังขาดงบประมาณอยู่ ยังขาดงบประมาณอยู่นะครับ เมื่อวานก็ไปจัดมา 1,000 กว่าบาทนะครับ ซื้อท่อมาเสริมอีก มีเงินก็ซื้อมาเทื่อละพันสองพันนะครับ เหลือกิน เหลืออยู่ เหลืออยากนะครับ เหลือจากค่าน้ำค่าไฟก็เก็บไว้เทื่อละน้อยนะฮะ มา เดี๋ยวซื้อมาอีกอยู่ บ่ทันครบนะฮะ ผมก็อยากได้อีกจักประมาณสามมัดพุ้นละนะครับ สามมัดใหญ่ๆ เดี๋ยวจะสแตนบายให้มันเชื่อมต่อนะ เชื่อมต่อจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เชื่อมต่อกันนะ แบบแนวอยู่แนวกินบ่ค่อยอึดบ่ค่อยอยากปานใดดอกนะครับ พี่น้อง เก็บนะครับ มาลองมาแลงนำหมู่นี่ล่ะ ผักมีสี่ใบหญ้า ปลาก็งุ้มอยู่ในนี่นะครับ เดี๋ยวแดดออกก่อน เดี๋ยวผมสิมางุ้มหอยกี้เบิ่ง อยู่ในนี่มีหอยกี้นะฮะ หอยกี้ อันหอยเสียบ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ที่พ่อเราไปเอามาจากชลประทานนะครับ มาปล่อยลงนะครับ เป็นประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 มันบ่ได้น้ำแล้วก็เลยเนาะ ต้นไม้ต้องเป็นต้นไม้รั้งไปนะฮะ บ่มีน้ำ บัดนี้สังเกตเบิ่งบ่นะ นะครับ มันเขียวนะฮะ เขียว ต้นไม้อันนี้ก็เขียว บ่มีน้ำเด้บัดนี้ นี่ แตกต่างได้ชัดนะครับ เพราะว่าน้ำสำคัญอีหลีนะฮะ บ่มีนี่บ่ได้ มีน้ำเด้ ฟังทางพุ้น มีต้นไม้ต้นดอกม่วงแล้วเขียวนะครับ ตัวอย่างเห็นชัดเจนเลย น้ำไม่มีนะครับ น้ำมาไม่ถึง ความเจริญมาบ่ถึง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไปหากินข้าวงายก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ